เพศที่3เนี่ยสามารถแปลงเพศได้ตอนอายุเท่าไหร่ อืม
อืมค่ะ แปลงเพศเนี่ยอาจจะต้องแบบบรรลุนิติภาวะนะคะบรรลุนิติภาวะเนาะเพราะว่าคือจะต้องเราก็คือต้องรอให้เหมือนแบบ
ค่ะ
ทุกอย่างของเรามันเจริญเติบโตดีอะนะคะก่อนนะคะแล้วก็ต้องบรรลุนิติภาวะเนาะถึงจะแบบแปลงเพศได้เนาะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการแปลงเพศค่ะเราจะไม่ใช่แค่แบบว่าเดินเข้าไปแล้วก็แบบฉันอยากจะแปลงเพศอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
อื มๆๆๆ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มันอาจจะต้องมีกระบวนการที่แบบว่าเราจะต้องมีการประเมินอะไรต่างๆนะคะเนาะหรือว่าคนที่แบบคือเดี๋ยวนี้เขาจะรู้กันเร็วหมายถึงว่ารู้เร็วที่ว่าจะ
อื ม
ว่าเราเป็นเพศไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่แบบว่าอ่ะรู้แต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะไม่กี่ขวบก็รู้แล้วแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาผู้ปกครองหมายถึงเป็นผู้ปกครองเนี่ยพามานะคะ
อืมอื มๆ ค่ะ
แล้วก็ อาจจะมีการให้เขาเรียกว่าเป็นแบบฮอร์โมนที่แบบว่าเป็นบล็อก
อ๋อ
บล็อก
ค่ะ
การเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมๆๆๆๆ
ซึ่งถ้ายังไม่บรรลุนิติภาวะโอเคคือพ่อแม่จะต้องมาด้วยอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการให้เหมือนแบบเป็นตัวบล็อกนะคะไม่ให้เป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะแล้วทีนี้พอถึงวัยหนึ่งอ่ะมันก็จะมีการให้ฮอร์โมนนะคะเพื่อแบบ
อา
ให้เป็นอีกเพศหนึ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงจุดหนึ่งสามารถที่จะผ่าตัดได้นะคะก็สามารถที่จะผ่าตัดได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่การผ่าตัดก็ต้องใช้ คือหลายรอบเหมือนกันนะคือหมายถึงว่าถ้าเปลี่ยนจากชายนะคะเปลี่ยนจากชายเป็นหญิงเนี่ยอาจจะไม่ได้หลายครั้งมากนะคะแต่ถ้าหญิงเป็นชายเนี่ยหลาย
อื มๆๆ ค่ะ ค่ะ
step มากนะคะ
อื มๆ
ต้องแบบมีการทำแบบนะแล้วก็ทำช่องคลอดอะไรพวกนี้คือหลาย step มากอาจจะเป็นแบบเป็น10ครั้งได้เลยเหมือนกันนะคะ
<chuckles> ค่ะ ก็จะมีขั้นมีตอนของมันเนาะ
เนาะ
คืออะไร